เจอกับมัน เจอกูโห
ลื่นหล่นตึกตาย
โคตรเกรียนเลยครับ
ลื่นหล่นตึกตายครับ
สู้ไม่ได้ฆ่าตัวตาย นี่แหละคนเรา
เจอกูข้างล่างมามึงไม่ต้องกระโดดขึ้นหรอกมาเนี่ย
ดูดิ
อะไรอ่ะ
กำลังโหลด
หยามหยามโซ่ไปแล้วครับผมคนประเภทนี้อย่าไปคบมานะครับพี่แย่คนประเภทนี้จบไม่ได้แม่งชอบหยามไอ้สัส
อย่าไปคบกับมึงอ่ะไอสัตว์เด็กเล่นได้แค่วันเดียว เนี่ยครับสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับวันนี้เราอยู่เกม
อ้าวทำไมมันเล่นไม่ได้
Point Blank หรือ PB
เล่นไม่ได้ พี่ม่อนเล่นของเซิร์ฟพี่ม่อนหน่อย
ได้
นะ
เจอคนปากดีนะฮะ
มึงรอดิ
Okay.
เขาบอกว่าเขาโหดเขาชนะมา2รอบ ทำร้ายเด็กด้วยนะครับ เด็กมือใหม่เพิ่งเล่นได้แค่วันเดียวครับเขาบอกว่า เจอเลยครับมาเจอเลยครับ แพ้
มึงเจอกูข้างบนเลยมา
รู้สึกว่าเป็นเน็ตคาเฟ่ร้านนี้นี่ไง
อย่าช็อกกาวครับอย่าช็อกกาวมาก
มีมีด
เซิร์ฟพี่ม่อนอยู่ไหน
มึงเซิร์ฟนั่นแหละปลายมึงแค่รอ เหี้ยเลยกูไล่ออกร้านแม่งเลย
โอ้ยร้านมึงอะเนี่ยเด็กเหี้ย
Okay.
เดี๋ยวเจอคนเก่งนะครับคนเก่งไปไหนแล้ววะคนเก่งอยู่ข้างหลังคนเก่งโอ้ย
ทางซ้ายเชือกทางซ้าย
No.
เก่งจัง
<laughs> เดี๋ยวมึงเจอกู
กดให้หน่อย เซิร์ฟพี่ม่อน
เฮ้ยอย่า มึงอย่าเอาเด็กมาปั๊มอีกอย่าเข้าอย่าเข้า
อย่า
เด็กอยู่ฝั่งกู
อย่าเข้า ไม่
เอาเร็วๆพี่ม่อน
น้องไปเข้าห้องอื่น
Okay.
นี่อันนี้ เจอกับมัน เจอกูโห
ลื่นหล่นตึกตาย
โคตรเกรียนเลยครับ
ลื่นหล่นตึกตายครับ
สู้ไม่ได้ฆ่าตัวตาย นี่แหละคนเรา
เจอกูข้างล่างมามึงไม่ต้องกระโดดขึ้นหรอกมาเนี่ย
ดูดิ
อะไรอ่ะ
กำลังโหลด
หยามหยามโซ่ไปแล้วครับผมคนประเภทนี้อย่าไปคบมานะครับพี่คนประเภทนี้จบไม่ได้แม่ง
Okay.
อย่าไปคบกับมึงอ่ะไอสัตว์เด็กเล่นได้แค่วันเดียวไปปั๊มตังเขา
ชอบหยามไอ้สัส รอไป
เสียงดังน่ะ เปลี่ยนห้องเปลี่ยนห้อง
เล่นจังเลยมานี่มา ไอ้ฟันเร็วจังวะไอ้สัส
ต้องอยากเล่นเซิร์ฟพี่ม่อนอะ
ลุย
โอ
เจอ้กู
ยเกลียนมาเนี่ยมา
ไม่ใช่เซิร์ฟพี่ม่อน
เฮ้ย
เดี๋ยวโด
อุ้ย
นี่อย่ามาโดแถวนี้
มันโดดนะเดี๋ยวมึงเจอกู
อย่ามาโดแถวนี้
Okay.
แถวนี้ไม่ชอบคนโดเว้ย อย่ามาโดดแถวนี้พี่น้อง
กดเออนั่นน่ะ
อุ้ยอุ้ยอุ้ยโดนทำไม
อุ้ย
อย่ามาโดดแถวนี้พี่ไม่ชอบ
เดี๋ยวเจอกัน
บอกหลักเรื่องของพี่เพ่อะ
ไม่ได้หรอกครับอย่างผมไม่ยอมแพ้ง่ายแล้ว
โยเจอข้างบนได้โด
เจอข้างบนอะไรมึงอยู่ข้างล่างเดี๋ยว
อยู่ข้างล่างข้างล่าง
สตีนถีบช้อนหน้าให้
เดี๋ยวเนี่ย
อุ้ย
จงยอมรับความพ่ายแพ้ของตนซะ
เดี๋ยวมึงก็รู้
Okay.
เล็กเขาเล่นแล้วหัวเดือดเขาเล่นหัวเดือด
เกมแพ้คนไม่แพ้เป็นไง
เขาเล่นแล้วหัวเดือด
Okay.
นี่ไง
เฮ้ยฟันจ้าแม่งนิดนึง ตอนนี้ 4-4 แล้วเขานะสกอร์
พี่บีเหรอ อุ้ย
มึงไปไหน
ไอสัตว์กูยืนดูนี่อยู่
มึงอย่ายืนดูดาวอย่ายืนดูดาว
เดี๋ยวมึง
เขาบอกว่าศัตรูอย่าอยู่ฐานศัตรูตอนที่ศัตรูกำลังเกิด
อะไร
Yes.
ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้วไปเอาคำที่ไหนมาพูดเนี่ย
ทำแต่กูเองนี่แหละ
Okay.
มีรอยหลังไอ้พวกนี้ชอบรอยหลังรู้ดีเดี๋ยวดูลอยหลังลอยหลังลอยหลัง ลอยหลังแน่ๆเลยครับโอ้โหไม่มีหลังเอาอยู่ไหนวะ
มึง บ่นอะไรวะฮะ
นี่ไงรอยหลังยิงพวกรอยหลังเจอ
นี่ยังบ่นอะไรบ่นอะไร
เซิร์ฟนี้ดิ
ลงไปนอนไป
อะไรวะเล่น
ฟันตูดเลย
นี่โอ้ พวกรอยหลัง รอยหลังไม่เยอะมาเนี่ยไม่ไหน
นี่ไงลงไปนอนกองกับพื้นไป
โดนจังเลย ไอ้เหี้ย
เริ่มจับทิกได้นิดๆแล้ว
เริ่มจากกินได้นิดๆแล้วครับผม
Okay.
เดี๋ยวดูสกอร์เท่ากันเลยนะครับเดี๋ยวดูสกอร์ นี่คือสกอร์ล้อเล่น
อย่านะอย่านะ
ล้อเล่น
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยเอ้ยเอ้ย เอ้ย
เขาล้อเล่น นี่คือสกอร์นะครับผมบอกแล้วสกอร์ต้องเท่ากัน
Yes.
โอ้
มอนเด็กไม่อยู่มึงก็ได้แค่นี้แหละ
นี่ตายแล้วครับ
Okay.
อุโมงค์กลางอะอุโมงค์กลาง ทำไมชอบหลอยอ่ะพี่โอ้
ลอยหน้ามึงเดลอยหน้ามึงเด
จับไม่ทันครับ
นี่ฟัน ฟัน อื้อ ข้าอันศพ อื้อ
คะแนนเฉือนๆตอนนี้คะแนนเฉือน
มึงอยากโดนเฉือนหน้ามึงเหรอ
Okay.
ๆเดี๋ยวผมไปเฉือนหมูให้ดูครับผมอยากกินหมูช่วงนี้ หมูมันน่ากินโอ้ยร้อนเล่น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 
ว่าทิกมันไม่น่าจะโดดนะถ้าโดดมันก็
โอ้ยจุกบูเด
เกมนี้มีหมา
นี่อ่ะ
เล่นกับแม่งแล้ว
เล่นอะไรอ่ะเล่นอะไร
โอ้สกอร์ห่างกันแล้วครับ2 2 0 2 8
Yes.
28หน้ามึงนี่86
Okay.
ไปมึงเนี่ย
หมูหัน
มึงเลิกดมกาวก่อนแล้วค่อยมาเล่น
มาเจอใหม่ได้โอ้โหแค่นี้
Okay.
โอ้ย
ทีหลังอย่ายืนนิ่งครับรู้นิ่งผมรู้สูตร
Okay.
สูตรหน้ามึงดิ
สูตรหน้าคุณนั่นแหละสกอร์ห่างกันหนึ่งเองโอ้ยกลัวแล้วเดี๋ยวตั้ง4 นาทีกว่าๆนะครับโอ้โหชีวิตนี้จะไม่มีอะไรอีกแล้ว
เฮ้ยมึงหักหลบอ่ะมึงหักหลบอ่ะ
โดนจะได้
หักหลบอ่ะหักหลบอ่ะ ไอ้ อยู่ไหนวะไอ้เดี๋ยวตกตึก <laughs> เอ้ย
ได้ครับโอ้โหสกอร์โอ้ย โอ้สกอร์แต่ก็ได้โอ้โห ผมไม่ใช่คนหยามโซ่
เอาเรื่องอยู่นะ เอาเรื่องอยู่นะ
มาโอ้โชว์เกียน
เอาเรื่องอยู่นะ
โอ้ยตายอีกแล้ว
โชว์เกียนโชว์เกียน โอ้ยสกอร์โอ้ย
อย่ามาทำสดทำเซียนเหมือนเรียนมาดิเดี๋ยวมึงเจอกู
Okay.
รอแล้วมีเรื่องแล้ว
อยากเล่นกับพี่
มึงมาเหอะปลายมามันก็โดนเล่นกันนะ
นี่อ่ะทำสด
สกอร์เท่า
ทำเซียนทำสดทำเซียนอ่ะ นี่อ่ะ เซียนเหรอเซียนเหรอตีหน้าหักเลย
มีเรื่องแล้วเขาบอกเขามีเรื่องเดี๋ยวเจอเดี๋ยวเจอ
Okay.
เยอะไอ้เหี้ย
มึงมามีเรื่องใครไม่เล่นเล่นกูมึงดู
ตายห่า
เฮ้ย
ไอ้อุ้ยโดดหนีแล้วนะ
อย่าฟันมั่วเข้าใจไหมได้ข่าวว่าได้ดาวทองเหรอมึงเหรอ
พี่ม่อนออกยังไงอ่ะอยากเล่นกับพี่ม่อน
มึงไม่ต้องออกเสียตังค์
เสียตังค์ <laughs> โคตรทำร้ายเด็กเลย
พี่ม่อนอ่ะ
มึงไม่ต้องมาหากู
เขาตีกันอยู่ดิเหี้ย
เฮ้ย
อุ้ย
นี่ไงลงไปนอนกอง
ฟันรอบสองโดนเต็ม
นี่ไง นี่ไงตีหน้าหัก
นี้หยาม
ตีหน้าหัก
คบไม่ได้นะครับ แม่งไม่ยอมรู้จักฝั่งให้เพื่อนแม่งหยามอย่างเดียวฟันต่อ โอ้โห ดูว่าเขายืนนิ่งเขายืนนิ่งเขายืน
นี่อ่ะยืนนิ่งไงนิ่งไงนิ่งไง <laughs> ศพลงไปนอนกองกับพื้นเลย
โอ้ยเขาฟันแค่แขนมึงขาดนั่นแหละโอ้โห เดี๋ยวดูฉากนี้ มายืนนิ่งไหม
Okay.
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
ยืนนิ่งนิ่งโอ้โหทายเลยไอ้โจ
จะออกอ่ะ
ไอ้โย ไอ้โย
ยาวไกลนะน้องนะ
โอ้ยเข้าไปแลก
อย่ายืน
เราไม่ควรเข้าไปแลกนะ
Okay.
จะต้องรอ
เป็นไงเด็ดหมดเกลี้ยงเลย
สายย่อสายย่อสายย่อ อันนี้ผมสายย่อครับ
ปล่อยแม่งเอาเหลือไอ้เหี้ยป่า
นี่ไงมึงง้างเหม็นจักรแล้
นี่คือสายย่อนะครับ
ตีหัว ตีหัว
สายย่อต้องแลกแล้วโอ้โห
วันวางหรอก
เดี๋ยวผมเล่นสายกระโดดมา
กระโดดแล้วเดี๋ยวมึง
ดูสายกระโดด
อยากเป็น jumper เหรอ
ดูกูโดดโดด
นี่ไง
สายโดด
โดดลงไปนอนกองกับพื้นเลย
สายกลางดีกว่า
โดดไปนอนกองกับพื้นอะอี
เยอะเยอะ
มาผมเล่นสายกลางดีกว่าเล่นเยอะมันไปหมดเลยสมอง
ไหว
Okay.
เอาโยกกระโดดย่อกระโดดย่อกระโดดย่อ
เอ้าไอ้เหี้ยแม่งมีโล่ไอ้วานตาย
เอ้ย
นี่แน่นี่แน่นี่แน่
แม่ง กลางครับ
นี่แน่
จบแล้วครับชีวิตนี้สกอร์ห่างกัน 3-1 ครับ
ไอ ทำร้ายเด็กไม่เก่งไม่เก่งเหมือนที่มึงเก่งกับเด็กอะฮะ
เออเก่งเอาคะแนนไล่เลี่ยครับโอ้ดีกว่าคะแนน29-3เมื่อกี้ มา เวลาพอมีเว้ยเวลาพอมีเว้ยเวลาพอมีเว้ย
อุ้ยโอ้โหหลบข้างเลยนะครับ
เวลาพอมี
กลิ้งลงมานอนกองกับพื้นโอ้โหสูงมาก
กระโดดตึกนี่เนี่ยโอ้น่ากระโดดมากเลย
วิวนึกดู MIB อยู่
อ๋อโยเยสกเบสกเบส
เอ้าเฮ้ย
อะไรคือซิกเกอร์เบสอะไรมึงวะ อะไร
จบแล้วครับคะแนน
อะไรนี่ไอ้แย่ตีหน้าหักฆ่าเฉือนศพ
มึงเล่นไปก่อนในไป
เฉือนศพเฉือนศพเฉือนศพ
เล่นไปเรื่อยไม่ไหวก็เด็กน้อยก็ได้ตังค์อย่าออกเลยออกจากเกมแม่งเสียตังค์เยอะ
เฉือนศพ
มาครับมาแน่ครับมาอยากเจอกูมากใช่ไหมมาแน่
นี่ไง
ไม่น่าไปแม่
มึงแทงอะไรมึงแทงอะไร แทงอะไร ตีหน้าหัก
แม่งแทงกู
นี่ ไอ้เหี้ย
เดี๋ยวเจอฉากนี้ฉากปิดฉากผมได้13สกอร์ต่อ16เดี๋ยวมาดูกัน จะได้อย่างที่ผมพูดไหม มาสกอร์13-16
นี่ไง
นี่ไง สกอร์ผิดด้วยครับโอ้โห
ไอ้เหี้ยไอ้ขี้โม้อื้อ อื้อ
ห่างกัน5ตัวครับโอ้โหรอบหลังนี่จะไม่ได้มา13-17ก็ได้มาชีวิตนี้ยังมีอีกยาวไกล
อื้อ
Okay.
ไป
ไอ้โย
ยาวไกลๆหน้า
เฮ้ยเฮ้ย
ไอ้
เฮ้ย
ไอ้
โอ้ยเกือบครับ13-17อย่างที่พูดไป โอ้โหจบเลยชีวิตนี้ลาก่อนโดยการปิดฉากตัวเอง จ้า
ไอ้วันมึงใหญ่
กากเอ้ย
ไปแกไปก็มีกี่ตัวอย่ามาโง่
เก่งกับเด็ก จบไปด้วย คลิปการ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
<laughs> กำจัดโจร
Yes.
เจอกูอีกรอบไหมอย่าพูดมาก ไป
ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ อย่าลืมกด Subscribe หรือถูกใจเพื่อติดตามตอนต่อไป